เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้ว พอแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ พอแล้ว เติมพลังก่อน เติมพลังก่อน พอแล้วแม่เหนื่อยแล้ว เอาลงลงเติมน้ำมันหน่อย
เติมน้ำมันแล้ว
เอาเติมน้ำมันหน่อยสิ ก็ลงไปเติม BDC อย่างนี้ไม่ใช่หรอ เอาพอเร็วเหนื่อยแล้วปวดขา เอ๊ะ น้ำลายไหลเอ๊ะ พอแล้วแม่เหนื่อย พักก่อนปวดขา